มาใกล้ๆกันชิดกันเนาะ
อืม อืม บ่สุก บ่ได้กินเลยล่ะไม่ช่วยอยู่สอบสื่ออยู่ยังบ่ไปบ่ได้เลย คือเมื่อวานมันก็10 กิโลบ่สุก เออไอ้เสงมาไว้ให้ได้แม่ไปซื้ออันเนยซื้อเครื่องให้ได้แม่พอเอ้ย โอ้ยจะพาแม่มาไปซื้อเขาก้อนบ่มีเนยค่อยลืมซื้ออ่ะ แค่เต็มหันบ่มีเนยเสื้อนี่นี่ มาก่อนแม่ไปซื้อเขาก่อนไว้
เปิด8 โมงถึงเที่ยงคืน
เออเออนิ้วอ่ะ เอาไหมเอาไหมใครเอาไหม ซองจะเอาไหมอ่ะก็ถึงนั้น ซองเอาไหม
โอ้เบอร์เกอร์ เครื่องเยอะมากเลยเท่าไหร่เบอร์เกอร์น่ะ
เงินที่
40,000เหมือนกัน โอ้โห
ราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันเต็มกล่องเลย แซนด์วิชกับเบอร์เกอร์ราคาเดียวกันนะประมาณ70 บาทนะ75 บาท ข้าวจี่เปล่าข้าวหาย
เออเออเออมื้ออื่นเนี่ยมื้ออื่นจังกินมันสุกกัน
<laughs> ก็เป็นเบอร์เกอร์ที่ใส่ชีสแล้วก็ใส่อะโวคาโด อะโวคาโดก็จะมันๆหน่อย เมื่อวานนี้เขาก็มาซื้อไอ้โรตี อร่อยนะโรตีกล้วยตัวโรตีมะม่วงนะมะม่วงก็จะเปรี้ยวๆหน่อยหวานๆ เจียวไข่สุดท้าย เขาจะใส่ซอสแม็กกี้ด้วยนะมันจะเพิ่มรสชาติ คงไม่มีประเทศอื่นทำเนาะมีแต่ที่ลาวนี่แหละทำประเทศเดียว บางทีลูกค้าเยอะเขาทำสองกระทะนะร้านนี้ เรียกบิ๊กมาม่าสองกระทะ นี่อีกกระทะหนึ่งเขาอยู่นี่ บิ๊กมาม่าไม่พอบิ๊กกระทะใหญ่ด้วย
เลี้ยงไปซื้อตลาดแม่แซ่บแซ่บ เลี้ยงบ้านนี่แหละ
อยู่ใช้ตลาดไหน
นี่นะย่างไปนี่น้อยเดียวหนึ่งก็หอ ไปเลยน้อยเดียว ย่างไปบ่อ5 นาทีก็หอ
มีตลาดเช้าเนาะ
แมน
มีอันเดียวเนาะมีอันเดียวเลยเนาะ
มีอันเดียว
ยกเว้นตลาดนู้นอันนั้นคือตลาดใหญ่อ๋อ
ไม่แหละ ใจ
เจ๊ก็ขายดีนะครับโอ้โห10 ก้อน10 ก้อนก็10 ก้อนก็400,000 100 ก้อน4 ล้านว้าเกินอ่ะ
มันไม่ถึงสิ
เจอถึงที่
ไม่ถึงอันนั้น
ถึงที่ วันนี้ต้องถึง เฉพาะวันนี้ไปก็25 อันละ โอ้นุ่นเบอร์เกอร์ โอ้โหเบอร์เกอร์น่ากินนะแล้วก็แซนด์วิชก็น่ากินอ่ะขอบคุณเจ๊นะครับเดี๋ยวสายๆเรามาเดินเล่นแถวนี้คือตอนนี้หลายๆร้านก็ เริ่มเปิดกันหมดแล้ว คือส่วนมาก2-3 ร้านนี่จะเป็นร้านที่แบบ ขยันนะขยันมากนะเขา คือเขามาทีไรก็เจอนะ มืดแค่ไหนก็เจอนะเช้าแค่ไหนก็เจอนะ ขยันเกินไปโอ้ย ไม่รู้เอาเงินเอาทองไปเก็บไว้ไหนกันหมด <laughs>
เช้าก็เจอแลงก็เจอเนาะมาตอนไหน
มาที่ไหนก็เจอไม่คิดจะไปไหนเนาะ
แต่สามร้านนี่นะมาตอนไหนก็เจอ
<laughs> ใช่ วันหนึ่งวันละ4 ล้านกีบครับผม <laughs>